ครับสัมภาษณ์หน่อย
มางานประกวดพระเครื่อง
ที่ไหนครับ
งานโรงเรียนนายร้อยสามพรานครับ
ตอนนี้ได้รับเกียรติเป็นกรรมการหน่อยชูบัตรกรรมการหน่อยเดี๋ยวเขาไม่เชื่อ
นี่ครับ
อันนี้กรรมการ
อ้าวว่าไงคุณแบงค์พระนคร
เอ๊ะ ไม่ใช่เหลือลื่นเหลือลื่น <laughs> นี่เดินไปไหนเนี่ยพี่ นี่เดินไปไหน
ฮะไม่รู้แม่งเนี่ยพาไปไหนเนี่ย
พาไปไหนเนี่ย
นี่เสื้ออะไรเนี่ย A99 เหรอ
ไอ้เอ99เว้ย
ต้องบอกเลยครับว่าวันนี้ครับพี่ๆมาส่งประกวดเยอะมากๆครับ
คนส่งเยอะมากครับ
เต็มโต๊ะเลยนะครับ รายการนี้ต้องบอกเลยว่าหลายรายการอย่างมากครับ ที่ผมนับคร่าวๆได้เนี่ยพระประมาณ 99 องค์เลยนะครับ รวมรุ่นของพี่บอยท่าพระจันทร์เลยนะครับ ที่มีการจัดสร้างมาครับ ก็ตั้งแต่หลวงพ่อทองนะครับ แล้วก็มาหลวงพ่อพัดแล้วก็มาหลวงปู่จือนะครับ พระโพธิสัตว์พังพการนะครับ แล้วก็เท้ามหาพรหมนะครับ เท้ามหาพรหมเนี่ยเพิ่งออกมาได้ไม่กี่วันนะครับ ก็มีงานประกวดเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่างานนี้ครับพี่ๆให้ความสนใจกันเยอะอย่างมากครับ คณะกรรมการก็ตั้งใจตัดสินกันอย่างมากครับ ต้องบอกเลยครับว่าเยอะมากๆครับ รอบนี้ครับ คณะกรรมการวันนี้ครับก็ได้แก่พี่วิวัฒน์ A99 นะครับ พี่จิ้มวังน้อยนะครับ แล้วก็แม่มะหมวยนโม แล้วก็อาจารย์ตีห้องโหนนะครับ แล้วก็พี่มีดีนะครับ พี่แบงค์พระนคร พี่เล็กศรีนครินทร์นะครับ แล้วก็ผมนะครับ มีสินนะครับ รายการที่ส่งประกวดทั้งหมดนะครับ ก็ 37 รายการนะครับ จะเป็นโต๊ะที่ 84 นะครับ วัตถุมงคลรุ่นเจ้าสัวพันล้านโดยคุณบอยท่าพระจันทร์นะครับ พี่ๆสายเจ้าสัวพี่บอยท่าพระจันทร์นี่ต้องบอกเลยครับว่าเหนียวแน่นอย่างมากครับ มาร่วมส่งนะครับ ประกวดแข่งขันกันนะครับ หลาย ๆ ท่านอย่างมากเลยนะครับ ก็งานหน้าครับฝากด้วยครับว่าเราจะไปประกวดกันที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะมีประชาสัมพันธ์นะครับ ที่หน้า Facebook พี่วิวัฒน์ A99 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมกันว่าจะมีรายการอะไรกันบ้างนะครับ รอบหน้าครับ รอบนี้ก็ขอบคุณพี่ทุกคนมากๆครับที่เมตตาครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศคร่าวๆกันดีกว่าครับ บรรยากาศตอนตัดสินเสร็จแล้วแล้วมารับพระครับ
เยอะจริง ๆ ครับ รอบนี้ครับบอกเลยพี่วัด เขาส่ง 99 องค์เลยใช่ไหม
ใช่